ขณะที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยมั่นใจนักปั่นถนนชายจะคว้าโควต้าโอลิมปิกครับ จากการที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยได้ส่งนักปั่นประเภทถนนของไทยในนามทีมอาชีพ Thailand Continental Cycling Team แข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ สอง รายการที่ประเทศอิหร่าน ล่าสุดนักปั่นไทยสามารถเก็บคะแนนสะสมอันดับโลกประเภทถนนมาได้มากพอสมควรครับ และมั่นใจว่าจะรักษาอันดับคะแนนประเทศนะครับในการลุ้นโควต้าไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะมีการตัดโควต้าช่วงกลางเดือนตุลาคมได้อย่างแน่นอน หลังจบ สอง รายการทีม Thailand Continental Cycling จบอันดับที่ สาม เก็บคะแนนเพิ่ม สี่สิบห้า คะแนน มีคะแนนรวม แปดร้อยห้าสิบห้า คะแนน อยู่อันดับ สี่สิบสอง ของโลก ส่วนอันดับที่ สี่สิบสาม ก็คือเวเนซุเอลาตามหลังจากประเทศไทย เก้าสิบสาม คะแนน แต่ก็อาจจะมีคะแนนตีตื้นขึ้นมาจากปัจจุบันต้องรอการจัดอันดับโลกอย่างเป็นทางการของสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ ยู ซี ไอ ประจำสัปดาห์ในวันอังคารที่ ห้า กันยายนอีกครั้ง พร้อมกันนี้สมาคมกีฬาจักรยานไม่ประมาทครับเตรียมส่งนักปั่นประเภทถนนชายนะครับไปเก็บคะแนนสะสมโลกอีก สาม รายการก่อนที่จะสิ้นสุดระยะเวลาการคัดเลือกวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ก็มีที่ประเทศโอมานนะครับ สิบถึงสิบสาม กันยายน และก็มีโปรแกรมแข่งขันระดับโปรซีรีส์ที่ที่มีคะแนนสะสมสูงมาก สอง รายการติดต่อกันก็คือที่จีน สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายน และก็ที่ เลอทัวร์เดอลังกาวีที่มาเลเซียนะครับวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กันยายน ก่อนที่นักปั่นชุดใหญ่นั้นจะเดินทางไปสู้ศึกกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ปิดเป็นการปิดท้ายก่อนประกาศโควต้าโอลิมปิกอย่างเป็นทางการครับ